สวัสดีครับเพื่อนๆครับ อยู่กับผมในช่องมุมมองเพื่อนบ้านนะครับ วันนี้ก็มาอัปเดตเรื่องราวที่น่าสนใจนะครับ อยากเอามาเล่าให้เพื่อนๆทุกคนได้ฟังกันนะครับ แต่ก่อนเข้าเรื่องนะครับ ก็ขออนุญาตฝากเพื่อนๆนิดนึงแล้วกันนะครับ ฝากไปกดติดตามช่องมุมมองเพื่อนบ้านแฟนเพจด้วยนะครับ ก็เนื่องจากว่าเพจเดิมของผมเนี่ย ผมเนี่ยลบทิ้งเองเฉยๆนะครับ เพราะว่ามัน ผิดกฎชุมชน ผมก็เลยลบนั่นเองนะครับ ก็เลยเลือกตัดสินใจสร้างเพจใหม่เลยนะครับ เพราะว่ามันจะง่ายกว่า ก็เลยมันถ้าเพจเก่าเนี่ยมันไม่สามารถโพสต์อะไรได้บ้าง โพสต์ไม่ได้บ้างกฎเยอะมากนะครับ ยู ไอ เฟซบุ๊ก ผมเองไม่เคยทำ แต่พอสร้างเพจใหม่มา มันก็จะทำให้เราแบบเป็นแบบเพจใหม่เลยอะไรเงี้ย มันก็เลยทำให้ผมโพสต์ได้ทุกอย่าง เดี๋ยวจะวางลิงก์ไว้ให้ อย่าลืมไปกดติดตามกันด้วยนะครับผม อ่ะ เรื่องราวที่ผมจะมาเล่าให้เพื่อนๆฟังวันนี้นะครับ เป็นในเพจอาเซียนสกายไลน์นะครับ เพจอาเซียนสกายไลน์เนี่ย เผื่อเพื่อนๆบางคนยังไม่รู้เนาะ ก็จะเป็นศูนย์รวมนะครับผมของประเทศในอาเซียนเรานะครับ ก็เป็นความคืบหน้า เป็นเรื่องราวนะครับ ที่ชาวอาเซียนมาโพสต์มาแบ่งปันกันนะครับ ใครยังไม่เคยไปกดติดตาม อยากรู้นะครับ ความคืบหน้าของอาเซียนไม่ว่าจะเป็นทุกประเทศในอาเซียนของเรานะครับ เว้นแต่เมียนมาตอนนี้เท่านั้นแหละที่ยังไม่ค่อยเห็นโพสต์เท่าไหร่นะครับ วันนี้เรื่องที่ผมจะเอามาพูดถึงก็เป็นโพสต์ของกลุ่มอาเซียนสกายไลน์นี่แหละ เป็นแอดมินของคนไทยนะครับ โพสต์เรื่องราวเกี่ยวกับรถไฟความเร็วสูงของไทยนั่นเองนะครับ สายอีสานเส้นทาง เจ็ดร้อยห้าสิบ กิโลเมตร เป็นความคืบหน้าของสถานีรถไฟความเร็วสูงนะครับ เท่าที่ผมมองตามรูปอยู่ตอนนี้นะครับ ก็จะเป็นส่วนใหญ่นะครับ ก็จะเป็นเสาตอม่อรถไฟความเร็วสูงนะครับ ก็ไม่แน่ใจว่าตอนนี้สร้างถึงจังหวัดไหนแล้วนะครับ แต่เท่าที่ผมรู้มาน่าจะถึงโคราชเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ดูจากส่วนใหญ่ก็จะเห็นแต่เสาตอม่อเนาะนะครับผม เพราะว่าเป็นถือว่าเป็นพื้นฐานของ รถไฟความเร็วสูงอาจจะช้าสักนิดหนึ่ง เนื่องจากว่าทุนที่เราใช้ทำรถไฟความเร็วสูงเนี่ยเป็นทุนภายในประเทศนะครับ ค่อยๆทำไปเรื่อยๆเนาะ แล้วอีกอย่างหนึ่งที่น่าภูมิใจก็คือไทยเราเนี่ยสร้างเอง บริษัทไทยเราสร้างเอง อาจจะมีนะครับบริษัทจีนเข้ามาร่วมด้วย แต่เป็นร่วมถ่ายทอดเทคโนโลยี แล้วก็สอนวิศวกรไทยในการสร้างนั่นเองนะครับ ก็ถือว่าเป็นหนึ่งในความภูมิใจของเราก็ว่าได้นะครับ ไม่เหมือนกับประเทศอื่นๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นประเทศอินโดนีเซียที่เพิ่งสร้างเสร็จนั่นเองนะครับ แล้วก็ลาวที่สร้างเสร็จก่อนใครเขาเลยเนาะ สองประเทศนี้ก็ใช้งบของประเทศจีนทั้งหมดเลยนะครับ โดยเฉพาะสปป.ลาวนะครับผม แล้วก็มาต่อมาที่เพิ่งสร้างเสร็จไปเมื่อไม่นานนี้ก็จะเป็นอินโดนีเซียนะครับ ระยะทาง หนึ่งร้อยสี่สิบสอง กิโลเมตร เนื่องจากว่าเขาสั้นกว่าเราเนาะ ก็เลยจะสร้างเสร็จเร็วกว่าไทย จริงๆ ถ้าไทยร้อยกว่ากิโลก็อาจจะเสร็จไปนานแล้ว แต่เนื่องจากว่าระยะทางจากหนองคายนะครับผมมายังกรุงเทพเนี่ยมันประมาณ เจ็ดร้อยห้าสิบ กิโลเมตร แล้วก็ ไทยเนี่ยต้องมีสถานีแทบจะทุกจังหวัด มันก็เลยอาจจะช้าสักนิดหนึ่งนะครับ หลังจากที่โพสต์ลงไปนะครับ ก็มีชาวอาเซียนนะเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมากนะครับ เดี๋ยวเราลองไปอ่านดูว่าพวกเขาเนี่ยมีความคิดเห็นยังไงกันบ้างนะครับ ส่วนตัวผมแล้วก็ค่อนข้างที่จะดีใจเนาะที่ว่าไทยเราเนี่ยสร้างเอง ก็ถ้าเกิดเราสามารถสร้างเป็นเนี่ยเราสามารถเอาความรู้ที่เรามีเนี่ยไปสร้างให้ประเทศนั้นประเทศนี้ได้นะครับ เหมือนเช่นแบบที่ไทยเราเนี่ยวิศวกรไทยบริษัทไทยเราเนี่ยไปสร้างรถไฟ เอ็ม อาร์ ที ให้กับประเทศบังคลาเทศนั่นเองนะครับ ถึงไม่ได้สร้างทั้งหมดนะครับ แต่ถือว่าเป็นความภูมิใจเป็นสร้างระบบรางให้เขาเนาะเออก็ไปถือเรื่องเป็นร่างเรื่องดีๆ คนไทยก็ไปหากินยังต่างประเทศได้ด้วยนะครับ เอาละเดี๋ยวเราไปอ่านคอมเมนต์ของชาวอาเซียนกันนะท่านแรกเขาบอกว่าช้าแต่ชัวร์สร้างเองได้ซ่อมเองได้หรืออนาคตอาจจะได้ไปสร้างให้ต่างประเทศก็ได้นะครับคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าในส่วนของเส้นทางเชียงใหม่ก็เห็นว่ามีแนวคิดที่จะร่วมมือกับญี่ปุ่นให้มาจัดตั้งเป็นสถานบันศึกษาเฉพาะทางด้านนี้ด้วยครับผมว่าเป็นแนวคิดที่ดีใช่ครับผมเห็นด้วยเลยนะครับคอมเมนต์ต่อมาก็ก็ดีแล้วนะครับช้าแต่ชัวร์และได้ความรู้ดูอย่างรถไฟสิครับตอนนี้ไทยสร้างได้ไวและไปสร้างให้ต่างประเทศด้วยนะครับคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกแอดรถไฟสายเหนือเริ่มลงมือสร้างเมื่อไหร่ครับน่าจะเป็นผู้หญิงอันนี้ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับคอมเมนต์ต่อมานะครับเป็นคนไทยนะเขาบอกช้าแต่ชัวร์นะเพื่อนคอมเมนต์ต่อมาก็บอกหัดกล้าที่จะชื่นชมลุงตู่หน่อยก็แล้วกันเป็นยุคที่พัฒนาที่สุดแล้วนะครับคอมเมนต์ต่อมานะครับก็เขาบอกว่าเป็นชาวเวียดนามว่าบอกว้าวพวกคุณสร้างเร็วจังเลยนะครับอันที่จริงก็ไม่เร็วนะแต่แต่ว่าไทยเราเนื่องจากว่าเราสร้างเองเราไม่เคยมีประสบการณ์ในการสร้างรถไฟความเร็วสูงนะครับแต่ก็ถือว่าไทยทำได้ดีแล้วแหละผมไม่ได้ซีเรียสนะผมไม่ได้รีบผมถามว่าถ้าเราเสร็จเร็วเราก็แค่ได้ใช้เร็วเท่านั้นเองนะทุกคนเสร็จเร็วก็แค่ได้ใช้เร็วนะฮะแต่ก็เสร็จช้าก็ช้าแต่ชัวร์ก็ดีนะครับผมคิดดีไว้ก่อนทุกคนสบายใจนะครับคอมเมนต์ต่อมานะครับเป็นคอมเมนต์ของชาวฟิลิปปินส์เขาบอกว่าหวังว่าเงินของผู้เสียภาษีของชาวฟิลิปปินส์จะสามารถสร้างโครงการเช่นนี้เหมือนประเทศของพวกคุณได้ก็มีชาวฟิลิปปินส์มาตอบกลับด้วยเขาบอกว่าทั้งประเทศไทยและประเทศอินโดนีเซียเนี่ย เอช อาร์ เอช เอส อาร์ สร้างและได้รับทุนสนับสนุนจากจีนปีนอยควรเป็นมิตรกับจีนมากกว่าสหรัฐนะครับชาวฟิลิปปินส์ท่านนี้มาตอบกลับด้วยเขาบอกว่าไม่นะไม่จำเป็นจีนเนี่ยไม่ถือว่าเป็นฟิลิปปินส์เป็นเพื่อนโครงการที่ได้รับทุนสนับสนุนจากจีนส่วนใหญ่เป็นกับดักนะครับผมญี่ปุ่นดังนั้นเกาหลีและหลายประเทศในยุโรปสามารถสร้างโครงการดังกล่าวแบบนี้ได้นะครับมีชาวฟิลิปปินส์มาตอบกลับด้วยนะมาบอกว่าโครงการของไทยเนี่ยได้ไม่ได้รับทุนจาก เพื่อนจีนเป็นการลงทุนของคนไทย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผม มีคนไทยมาตอบกลับอีกหนึ่งคอมเมนต์ด้วยเขาบอกว่าไม่มีกองทุนของโครงการนี้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ จากคนไทย และยังมีผู้รับเหมาไทยที่ปรึกษาไทยภายใต้การถ่ายทอดเทคโนโลยีของจีนภายใต้ข้อตกลงสัญญาจีนจะตอบสนองในฐานะผู้รับเหมาระบบรถไฟตามสัญญานะครับ คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าอัปเดตความคืบหน้าเรื่อยๆนะครับ คอมเมนต์ต่อมาครับมีเปอร์เซ็นต์รายงานความก้าวหน้าของแต่ละประเภทยืนยันไหมครับจากสถานีจุดไหนถึงจุดไหนบ้างแล้วเสร็จกี่เปอร์เซ็นต์แล้ววางแผนเสร็จ ช่วงไหนครับ คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่ารอรอรอนะครับเชื่อว่าออกมาดีแน่นอนนะครับ สร้างเสร็จปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ไหมครับอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะครับคอมเมนต์ต่อมาก็ว่ามันสวยงามมากเยี่ยมมากๆนะครับคนไทยทำเองนะครับอ่ะอันนี้ก็เป็นความก้าวหน้าความอัปเดตสถานการณ์เนาะเรื่องรถไฟความเร็วสูงของไทยนะครับผมก็เนื่องจากว่าไทยกู้เงินไทยใช้เองนะครับผมสร้างเองนะครับก็ได้รับการสนับสนุนจากประเทศจีนมาถ่ายทอดเทคโนโลยีให้นั่นเองนะครับก็ส่วนตัวผมก็ดีใจนะรถไฟของไทยนะครับผมที่ไม่ติดกับดักหนี้จีนถ้าเกิดว่าเรายังต้องกู้จีนมาทำเนี่ยก็เหนื่อยนะมันก็จะเหนื่อยมากขึ้นแต่ถ้าเกิดว่าเรากู้จากมหาเศรษฐีคนไทยบริษัทในไทยเนี่ยอย่างน้อยเงินที่เรากู้เนี่ยก็ยังอยู่ในประเทศไทยนะครับผมอ่ะเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์กันมาได้นะครับผมวันนี้ก็มาอัปเดตความคืบหน้าเกี่ยวกับรถไฟความเร็วสูงนะของไทยนะครับสายอีสานนั่นเองนะครับอ่ะสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาฝากกดติดตามเพจมุมมองเพื่อนบ้านที่ Facebook ด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะวางลิงก์ไว้ให้นะสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับผมสวัสดีครับ